เกิดเป็นคนเดินดิน ก็ต้องกินกันทุกวัน ไม่ว่าเธอหรือฉัน ไม่ต่างกัน เลย เคยไหมเคยที่รู้ว่าใครให้เรา รู้ว่าเขาให้มากันขนาดไหน
กิจกรรมการใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย สนธิกำลังร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเมืองหนองคาย ด่านกักกันสัตว์หนองคาย และสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย เข้าดำเนินการตรวจสอบการฆ่าสัตว์โดยมิได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาต ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย พบผู้กระทำความผิดจำนวนหนึ่งราย โดยกระทำความผิดตามมาตรา สามสิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดฆ่าสัตว์นอกโรงฆ่าสัตว์ เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ ในการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์ เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีการทำลายของกลาง โดยวิธีการเผาดังนี้ เนื้อโคจำนวน เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม กระดูกจำนวน สิบเจ็ด กิโลกรัม หนังติดกระดูกจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ณ ด่านกักกันสัตว์หนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยอุปกรณ์ในการเชือดและชำแหละได้ส่งมอบให้สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ดำเนินการต่อไป
ทำด้วยใจ ไม่ได้ทำเพื่อหวังสิ่งใด เพียงขอให้คุณอุ่นใจให้นานๆมาตรฐานอาหารต้องป้องกันและแก้ไข ให้สดสะอาดปลอดภัย อันตรายไม่มีให้แต่สิ่งดีๆให้ไมตรีให้ด้วยใจ ทุกทุกฟาร์มทั่วไทยทำเพื่อคุณ ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้เพียงใจให้ใครต่อใคร ได้ประโยชน์ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทยเพื่อเมืองไทยพัฒนา ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้เพียงใจให้ใครต่อใคร ได้ประโยชน์ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทย เพื่อเมืองไทยพัฒนา